ไปดูดิ กดอันที่ อันขวาสุดนี่ อ๋อ อ๋อ Hello everyone and welcome to เค พี บี แอล ที วี by ครูพี่บังแอลพูดอังกฤษสุดยอด วันนี้นะครับเห็นว่าทำอะไรอยู่แปลกมากเลยนะ วันนี้เป็นช่างฮะ โดยปกติแล้วก็ชอบทำนู่นนี่นู่นนี่ด้วยตัวเอง I like to do things by myself. อ่าวันนี้ มันถึงเวลาที่จะต้องล้างแอร์แล้วล่ะ อันนี้เป็นแอร์ในห้องนอนนะ ก็ ทำไมถึงถึงเวลาต้องล้างแอร์ ถ้าไม่เกิดแบบนี้ก็คงไม่ทำ เป็นเพราะว่าน้ำมันหยดติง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 แล้วก็รำคาญมากแล้วมันก็กระเด็นเปียกไปหมดเลย จะเรียกช่างมาก็ช่างคิวเยอะ เรียกมาก็ไม่มา เบี้ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ไม่ว่างที่จะต้องมาเฝ้ามาดูด้วยอะไรเงี้ยฮะ ก็เลย เฮ้ย ลองทำเองไหม ก็เลยลองหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต So I searched uh, more information about this on the internet. แล้วก็เริ่มต่อว่า เฮ้ย มีหลายคนที่เขาทำเองนะ ก็อาจจะไม่ได้ทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็นี่สิ่งที่ทำอยู่ก็น่าจะเหมือนเหมือนล้างใหม่นะฮะ ก็ลองทำดูครับ ก็แกะนู่นแกะนี่ออกมา ตอนนี้กำลัง brush กำลังแปรงไอตัวพัดลมที่เป็นตัวหมุนกลมๆอะครับ เป็นทรงกระบอก ก็ถ้าตรงนั้นสะอาดเนี่ยก็ มันก็น่าจะได้ครับ นี่ก็คือฝุ่นไปเกาะมาก ก็ทำให้ลมเนี่ยมันออกมาช้ามากๆเลยนะ เดี๋ยวกลับมาดูกันว่า เฮ้ย จะเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็มันจะโอเคไหมกับการที่ไปล้างกับที่ร้านหรือว่าล้างเองนะฮะ I'll see you guys in a little bit. So now I have to go back to uh, I mean I have to get back to my work. See you. หลังจากที่ล้างแอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลองเปิดแอร์ดูฮะ <coughs> ปัญหาน้ำที่ไหลหยดติ้ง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 ปัญหานั้นหมดไปครับ แต่ว่าได้ปัญหาใหม่มาคือ ได้ยินไหม เสียงดังมาก <sighs> เริ่มล้างแอร์ตั้งแต่สี่โมงเย็นนะครับ ตอนนี้ สามทุ่มกว่าๆยังไม่เสร็จครับ คิดว่าเดี๋ยวจะถอดใหม่แล้วก็เอามาดูซิว่าไอเสียงดังเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอะไร เมื่อกี้มันใช้เวลานานตรงที่เอาประกอบใส่ไอตัว ข้างนอกสุดเนี่ย ไอตัวกรอบข้างนอกเนี่ย เมื่อจะใส่เข้าไปใหม่เนี่ย มันไม่ลงล็อก ใช้เวลานานมากกว่าจะลงได้ แต่มันก็ยังไม่ลงล็อกอยู่ดี มันยังมีที่ขอบขอบที่มันไม่ไม่ไม่เนียนไม่เป๊ะนะฮะ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้ก็ได้ทำให้เกิดเสียงดัง ซึ่งเสียงเนี่ยเหมือนเสียงมาจากมอเตอร์ ไม่น่าจะเป็นเสียงใบพัดนะน่าจะมาจากมอเตอร์ ไอ้ฝั่งตรงเนี้ยเมื่อกี้พยายามดันเข้าไปแล้ว แต่ว่ามันก็ อืม เข้ายากมากนะฮะ เดี๋ยวจะลองดูอีกที คืนนี้คงนอนไม่หลับอะ เพราะว่า <tsk> มันคาราคาซัง มันโอ้ยเจ็บใจ คือแบบล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ละทำเองได้ด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าประกอบไม่ได้ซะงั้น ประกอบไม่ไม่ไม่เนียนไม่สมบูรณ์นะฮะ เดี๋ยวกลับมาใหม่ครับ คุณผู้ชมครับ คือเมื่อกี้เนี่ยก็เอ่อลองเปิดแอร์ คือตอนแรกที่ที่ที่ทดลองเปิดแอร์ก็คือเปิดไว้ที่ สิบเจ็ด องศา แล้วก็ตั้งไว้ที่โหมด cool แล้วก็ความแรงของแฟนก็คือ medium มันก็มีเสียงดังใช่ไหมฮะ แต่ว่าแล้วก็เมื่อกี้ก็คือทิ้งไว้สักพักแล้วก็ออกไปกินอ่าคือออกไปกินข้าวล้างหน้าล้างตาอะไรเงี้ย พอกลับเข้ามาเมื่อกี้ เฮ้ย มันเงียบแล้วอะ เออ เกิดอะไรขึ้นอะ มันเงียบแล้วอะ ก็เลย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น แต่ว่าก่อนที่จะออกไปเนี่ยก็เลยลองเปลี่ยนโหมดดู ตอนแรกเนี่ยที่ทดลองเปิดเนี่ยก็คือเปิดไอ้โหมด cool ธรรมดาเนี่ยแหละ ซึ่งมันไม่มีการตัดแอร์ อยากรู้ว่ามาว่าการตัดแอร์เนี่ยมันจะมีเป็นปกติหรือเปล่า ก็เลยลองเอามาตั้งทำเป็นเป็น auto ก่อนที่จะออกไป ออกไปได้ประมาณสัก ห้า นาทีได้มั้ง พอกลับเข้ามาปั๊บหายเลย ซึ่งความเย็นก็ยังอยู่ที่ระดับเดิมก็คือ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะฮะ ซึ่งคิดว่าหวังว่าด้วย I hope I hope หวังว่ามันคงจะเป็นปกติดีนะครับ ถ้าเกิดไม่มีเสียงอะไรแล้ว ผมก็คงไม่ต้องมานั่งแกะ คือเมื่อกี้ plan ไว้ว่า เดี๋ยวจะมาแกะใหม่ดู ดูซิว่าปัญหามันคืออะไรกันแน่เนี่ย คือสงสัยไอตัวพัดลมมันอาจจะไปโดนนู่นนี่นี่ แล้วก็ตอนนี้มันอาจจะกลับเข้าที่เดิมแล้วก็ได้ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ก็หวังว่าคงไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติม น้ำไม่หยดแล้ว เปิดเย็นจัดขนาดนี้น้ำไม่หยดก็ <sighs> Okay, so I'll be able to sleep um very well very uh I'll, I'll have a very tight sleep tonight. So ก็หวังว่าคงจะได้นอนแบบสบายใจ เปิดเย็นได้แล้วก็น้ำไม่ไหล Yeah, okay. Thank you for watching everyone. ขอบคุณที่ติดตามฮะ ใครที่อยากจะทำอะไรแบบนี้ D I Y Do it yourself ก็ลองทำดูได้นะครับ ก็จะเป็นประสบการณ์กับชีวิตเลยทีเดียว สนุกมาก ถึงแม้ว่ามันอาจจะประสบความสำเร็จ หรือไม่ประสบความสำเร็จ แต่อย่างน้อยเนี่ยประสบการณ์ก็จะทำให้เราเนี่ยเรียนรู้อะไรได้มากขึ้น แล้วก็จะเป็นคนที่มีมีภูมิมีความรู้มากขึ้นแหละนะฮะ ไปแล้ว bye see you later.